ไว้นะครับสำหรับแนวทางกับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดและสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงนะครับ จะได้ไปกันต่อลุงจะพยายามหาตัวเลขมาลงให้พี่น้องนะครับ แต่ว่าโควิดไปใส่ว่าได้อยู่กับบ้านสมรสสมล่า ผู้ใดอยากได้ ตัวใด
ตัวเก่าตัวเพิ่นออกเจ็ดหนึ่ง เปลี่ยน
มึงหันบ่
เนี่ยเปลี่ยนเป็นเจ็ดสามตัวนี้
โอ้ไอตัวตัวตัวที่ออกมือว่านเห็นบ่
เออเปลี่ยนเจ็ดสาม
เออ ให้ว่า โอ้ไอตัวมือว่านนี่เปลี่ยนมันบ่
เปลี่ยนเปลี่ยน นี่ที่แรก
เปลี่ยนมาเป็นเป็นสองตัวบัดนี้
ที่แรก เปลี่ยนเจ็ดสาม
สามตัวเหลือเหลือเป็นสองตัวแต่ว่าเจ็ดย่างมันบ่
เจ็ดนี่ยัง
เออ เป็น เจ็ดสาม แต่ตัวจุดเทิงนั่นคือเก่าบ่
เก่า
เออ ตัวจุดเทิงนั่นเป็น โอ้ยก็ว่าแม่น
ว่ากันเบิ่ง
พี่เดี๋ยวไปเตอพี่
ว่ากันเบิ่งเป็นสองสี่หนึ่ง
เออ บ่ดิ ว่ามันหนึ่งสองสี่ปุ่นนี่
ว่า
นี่ไหม นี่มาเลี้ยงกันไหม
สองสี่หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองสี่หนึ่งผมไปเบิ่งหันกระเจ้าไทยแบบนี้ยังชัด
โอ้ แต่ว่าจุน่ะ นี่หนึ่งทีนี่
นี่มันอยู่นี่นี่เดี๋ยวไทยไว้
อ๋อ
เดี๋ยวไทยไว้ เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนนี่ดีวะ
เออโตมาว่านนั่น โตว่านในที่ว่าถือกัน
นี่ นี่
เออ
เปลี่ยนเป็นเจ็ดสามเลย
เออเดี๋ยวไปที่บิกะก็เป็นเจ็ดสาม ก็เห็น ครับ กราบสวัสดีพี่น้องนะครับ
หมดวันจบแล้วบ่ทันได้จบตีอันนี้
อ่า พี่น้องเบิ่งเอานะครับ โดย สำหรับมื้อนี้นะครับแนวทางแบ่งปันฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ช่องเรื่องเล่าลุงของเก่าเด้อ เข้าไปติดตามกันนะครับ สำหรับ ยูทูบเบอร์นะครับ ลุงของเก่าสามชัยเด้อพี่น้อง นะครับจะพาพี่น้องมาตามนะครับเมื่อวานเนี่ยเพิ่น ถูกกันหลายนะครับอาอาจารย์เพิ่นก็ ให้จ้างสร้างนะครับมา ไม่เฮ็ดสร้างไม่หรือว่ามา ล่างไม่เฮ็ดไม่นะครับเพิ่นจะทำสี บ่รู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดสีใดนะครับแต่ว่ายังบ่แล้วเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังขัดล่างปะโป้อยู่ครับ สิ่งที่มันแตกหักพังไป นี่เป็นตะเคียนทองนะครับที่ขึ้นมาอยู่กับอาจารย์เพิ่นนะครับ จักปีแล้วครับนี่อาจารย์ ขึ้นมา เพิ่นมาอยู่น้ำจักปีแล้วครับ ว่าสี่ปีแล้วบ่เหรออ่า อ่าขึ้นมาที่ลุงเคยมาตามนะสี่ปีนะครับที่มือเอาขึ้นมามือแรกนะครับกับช่องแห่งลุงเรื่องนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาติดตามกันนะครับเมื่อวานนี่มีนายสร้างนะครับผู้ที่เพิ่นรูปอยู่ วังหันล่ะครับ ด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี นะครับเพิ่นพุ่นนะครับอยู่หน้าประตูนะครับเดี๋ยวลุงจะ ถ่ายรูปหลับป้าหน้าเพจให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับแม่ตะเคียนนี่ เพิ่นเคยให้โชคมาแล้วนะครับงวด ที่แรกๆก่อนๆนะหกสี่สี่หกนะครับจำได้อยู่ครับลุงของเก่าเคยได้มา ถ่ายทำให้พี่น้องได้ เบิ่งกันนะครับที่คนหลายๆนะครับ ที่ออกล่างไอ้ เจ็ดเก้าบ่เจ็ดแปดหรือเจ็ดเก้านี่แหละครับจำบ่ได้นะฝาก เอฟ ซี พี่น้องเด้อครับเด้อ ผู้เข้ามาติดตามนะครับ อ่า จะมีเข่านะครับต้นเข่านะครับนี่ อ่าเพิ่นเฮ็ดหน้าคือเฮานี่แหละคันว่าซั่นเนาะ เออเป็นต้นเข่านะครับสวยงามนะครับเออขึ้นสูงยังบ่ได้กำลังม่านนะครับเข่าพอดีนะครับเข่ากำลังท้องแล้วพี่น้อง ขันม่านพี่น้องสิบ่รู้จักที่เนาะ อันนี้เป็น อ่าอ่าเข่ากำลังท้องนะครับ อ่าต้องเข่านะครับสำหรับมื้อนี้นะครับอ่าเมื่อว่าผู้ที่บางฮานอยก็มาเบิ่งกันนะครับฮานอยก็ได้หวยลาวก็ดีนะครับวันที่สี่ทับสิบหกสี่นะครับเด้อหวยลาวพัฒนานะครับ ฝากไว้นะครับแนวทางแบ่งปันนะครับพาพี่น้องมา ติดตามนะครับ จะพาไปเบิ่งหม่องที่เพิ่น รูปไว้นะครับว่างันว่า ถามเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นว่าตัวใด เพิ่นก็บอกมาแล้วนะครับ สำหรับแนวทางแบ่งปันพี่น้องนี่ครับ ก็มีเพิ่นก็ ได้สร้างนะครับ นี่วัดของวัดท่าช้างนะครับ เอ่ออำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องอยากไปอยากมากกะ ไปหามาแวเพิ่นนะครับอ่าวัดกว้างขวางนะครับต้นไม้ร่มรื่นนะครับ อ่า อาจารย์พระครู่เพิ่นก็ได้ สร้างไว้นะครับ อยู่ผู้เดียวนะครับเด้อ อยากไปหามาแวครับผู้อยาก ดูดวง ดวงบ่ดียังกับพี่น้องเข้ามา อ่ามาหามาแวนะครับ มาเบิง อ่าเป็นจริงบ่ว่าที่ลุงไทยถ้ำลงมาให้พี่น้องได้เบิงอยู่นี่นะครับ สำหรับช่องเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับโปรดใส่วิจารณญาณนะครับเด้อ อ่าฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเข้ามาเบิ่งกันหลายๆนะครับแนวทางแบ่งปันมื้อนี้นะครับ ทางยูทูบเบอร์นะครับเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับช่องลุงของเก่าสามชัยนี่ ฝาก เอฟ ซี ไว้ที่แนวทางแบ่งปันพี่น้อง อ่า ที่เพิ่นได้เมื่อวานนี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเลยเด้พี่น้องสามตัวเต็มๆว่าสั้น อ่า ที่อ่าสร้างนายสร้างเป็นผู้มารูปได้เมื่อวานนะครับอยู่หม่องนี้ว่าสั้นบานี้ตัวเลขเมื่อวานที่เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเปลี่ยนเหลือสองตัวเป็นเจ็ดสามว่าสั้น อ่าเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องว่าอยู่ เพิ่นสี่เบิ่งว่าอยู่หม่องไหนว่าเป็นเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ อ่าพี่น้องคงจะเห็นนะครับ อันนั้นครับเลี้ยงโตนะครับที่ออกเมื่อวานพี่น้องเห็นบ่ ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งที่นี่กลายมาเป็นสามเจ็ด แต่ลุงเห็นน่ะเป็นเดี๋ยวจะซี่เบิ่งเด้อพี่น้อง อ่าซี่หมองที่เมื่อวานนี่นะครับเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่ง แปลกแต่จริงหรือไม่จังใดพี่น้องเขามาตามกันเบิ่งเด้อครับเด้องวด วันที่สิบหกหน้าเด้อครับเด้อ อ่าเอาพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับอ่า นี่ครับเนี่ย เบิ่งครับสำหรับแนวทางแบ่งปันมื้อนี้นะครับพี่น้อง อ่าเบิ่งเอาครับเห็นแล้วเด้อครับพี่น้องเอาเบิ่งเอา อ่าแคปหน้าจอเอาเด้อครับเด้อ เอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพิ่นที่บอกไว้นะครับ มันอยู่ที่ดวงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับดูกันดีๆนะครับ อ่า ถ้าท่านให้ก็เจ้าแม่เพิ่นให้ก็ คงจะ เป็นบุญนะครับ ครับ อ่าเห็นเป็นตัวใดครับ อ่าสี่ ให้เบิ่งแน่โอ้ยนี่ครับ นี่ครับจากช่วงนี้มานี่ครับจะมีตัวเลขห้าตัวแล้วครับเด้อ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับสำหรับ ไล่นี่คลิปนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนผู้เข้ามาติดตามนะครับที่ช่องเรื่องเล่าลุงของเก่าเด้อพี่น้อง อ่าฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ที่ช่องเรื่องเล่าลุงของเก่ามีสองช่องนะครับพี่น้อง อ่าผู้ที่ อ่าอยากเบิ่งว่าหวยหยังแน่หวยลาวฮานอยนะครับ ทักแชท add ไลน์นะครับที่ลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้องผู้ก็มาติดตามเด้อ เบอร์ทักแชทกับเบอร์เก่าเบอร์เดิมพี่น้องเบอร์หมานนั่นละ นะครับ ลุงเห็นตัวนี้ก็แปลกแต่จริงหรือไม่นะครับสองตัวที่สี่เบิ้งนะครับนั่น พี่น้องเห็นบ่นี่ เอาเป็นตัวเดียวครับผมบ่ครับสองสี่เต็มเต็มเด้อพี่น้อง อ่า แต่ว่าทางหลังบ่มีแต่ว่าทางหน้าน่าจะเป็นหกสองสี่นะครับเบิ่งเอาครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อแต่ละคลิปละไลเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงของเก่านะครับกดติดตาม ช่องเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับเด้อ แล้วก็ลุงของเก่าสามชัยนะครับ ฝากไว้แนวทางแบ่งปันสำหรับมื้อนี้พี่น้อง ผู้เข้ามานะครับ เป็นแนวทางไว้วันที่สิบหกนะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็น ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อ่าที่เป็นว่าสามเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับเห็นบ่ อ่ะแคปหน้าจอนะครับ โอ้ยแม่นดีๆพี่น้องเบิ่งเอางามคักครับ ตัวทั้งหน้าคือสี่นะครับสี่สามเจ็ดนะครับ ถ้าเพราะนั่นก็ อยู่ทั้งหลังอีกตัวหนึ่ง อ้าวว่าตัวใดก็ขึ้นมาพี่น้องเบิ่งเอา เอา เรียกว่าเถอะเว้ย ว่าเป็นเจ็ดเจ็ดสามจังไดบุ เห็นว่าสามตัวนะครับพี่น้อง อยู่นี่ก็ได้ แต่ผู้เพิ่นเคยได้เมื่อวานเพิ่นมา อ่าขอพรเจ้าแม่เพิ่นเนาะเจ้าแม่ตะเคียน ทองนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ลุงของเก่า ฝากไว้นะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พี่น้องผู้ก็มา แนวทางแบ่งปันวันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี เพียงเท่านี้นะครับ ลุงของเก่าก็ ให้พี่น้องได้ ดูได้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตามกันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ ตัวใด
ตัวเก่าตัวเพิ่นออกเจ็ดหนึ่งครับ เปลี่ยน
มึงหันบ่
เนี่ยเปลี่ยนเป็นเจ็ดสามตัวนี้
โอ้ไอตัวตัวตัวที่ออกมือว่านเห็นบ่
เออเปลี่ยนเจ็ดสาม
เฮ้ ให้ว่า โอ้ไอตัวเมื่อวานนี่เปลี่ยนมันบ่
เปลี่ยนเปลี่ยน นี่ที่แรก
เปลี่ยนมาเป็นเป็นสองตัวบัดนี้
ที่แรก เปลี่ยนเจ็ดสาม
สามตัวเหลือเหลือเป็นสองตัวแต่ว่าเจ็ดย่างมันบ่
เจ็ดนี่ยัง
เออ เป็น เจ็ดสาม แต่ตัวจุดเทิงนั่นคือเก่าวะ
เก่า
เออ ตัวจุดเทิงนั่นเป็น โอ้ยก็ว่าแมน
ว่ากันเบิ่ง
พี่เดี๋ยวไปเถอะพี่
ว่ากันเบิ่งเป็นสองสี่หนึ่ง
เออ บ่ดิ ว่ามันหนึ่งสองสี่ปุ่นนี่
ว่า
นี่ไหม นี่มาเลี้ยงกันไหม
สองสี่หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองสี่หนึ่งผมไปเบิ่งกันก็เจ้าไทยแบบมันยังชัด
โอ้ แต่ว่าจุน่ะ นี่หนึ่งทีนี่
นี่มันอยู่นี่นี่เจ้าไทยไว้
อ๋อ
เจ้าไทยไว้ เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนนี่ดีว่ะ
เออโตมาว่านนั่น โตว่านในที่ว่าถือกัน
นี่ นี่
เออ
เปลี่ยนเป็นเจ็ดสามเลย
เออเดี๋ยวไปที่บิกะก็เป็นเจ็ดสาม ก็เห็น ครับ กราบสวัสดีพี่น้องนะครับอ่า
จบแล้วบ่ทันได้จบตีอันนี้
พี่น้องเบิ่งเอานะครับ โดย สำหรับมื้อนี้นะครับแนวทางแบ่งปันฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ช่องเรื่องเล่าลุงของเก่าเด้อ เข้าไปติดตามกันนะครับ สำหรับ ยูทูบเบอร์นะครับ ลุงของเก่าสามชัยเด้อพี่น้อง นะครับจะพาพี่น้องมาตามนะครับเมื่อวานเนี่ยเพิ่น ถูกกันหลายนะครับอาอาจารย์เพิ่นก็ ให้จ้างสร้างนะครับมา ไม่เฮ็ดสร้างไม่หรือว่ามา ล่างไม่เฮ็ดไม่นะครับเพิ่นจะทำสี บ่รู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดสีใดนะครับแต่ว่ายังบ่แล้วเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังขัดล่างปะโป้อยู่ครับ สิ่งที่มันแตกหักพังไป นี่เป็นตะเคียนทองนะครับที่ขึ้นมาอยู่กับอาจารย์เพิ่นนะครับ จักปีแล้วครับนี่อาจารย์ ขึ้นมา เพิ่นมาอยู่น้ำจักปีแล้วครับ ว่าสี่ปีแล้วบ่เหรออ่า อ่าขึ้นมาที่ลุงเคยมาตามนะสี่ปีนะครับที่มือเอาขึ้นมามือแรกนะครับกับช่องแห่งลุงเรื่องนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาติดตามกันนะครับเมื่อวานนี่มีนายสร้างนะครับผู้ที่เพิ่นรูปอยู่ วังหันล่ะครับ อ่าด้วยความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับพี่น้อง อ่า ฝาก เอฟ ซี นะครับอ่าเพิ่นพุ่นนะครับอยู่หน้าประตูนะครับเดี๋ยวลุงจะ อ่าถ่ายรูปหลับป้าหน้าเพจให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับแม่ตะเคียนนี่ เอ่อเพิ่นเคยให้โชคมาแล้วนะครับงวดอ่าที่แรกๆก่อนๆนะหกสี่สี่หกนะครับจำได้อยู่ครับลุงของเก่าเคยได้มา ถ่ายทำให้พี่น้องได้ เบิ่งกันนะครับที่คนหลายๆนะครับ ที่ออกล่างไอ้ เจ็ดเก้าบ่เจ็ดแปดหรือเจ็ดเก้านี่แหละครับจำบ่ได้นะฝาก เอฟ ซี พี่น้องเด้อครับเด้อ ผู้เข้ามาติดตามนะครับ อ่า จะมีเข่านะครับต้นเข่านะครับนี่ อ่าเพิ่นเฮ็ดหน้าคือเฮานี่แหละคันว่าซั่นเนาะ เออเป็นต้นเข่านะครับสวยงามนะครับเออขึ้นสูงยั่งบ่ได้กำลังม่านนะครับเข่าพอดีนะครับเข่ากำลังท้องแล้วพี่น้อง ขันม่านพี่น้องสิบ่รู้จักที่เนาะ อันนี้เป็น อ่าอ่าเข่ากำลังท้องนะครับ อ่าต้องเข่านะครับสำหรับมื้อนี้นะครับอ่าเมื่อว่าผู้ที่มักฮานอยก็มาเบิ่งกันนะครับฮานอยก็ได้หวยลาวก็ดีนะครับวันที่สี่ทับสิบหกสี่นะครับเด้อหวยลาวพัฒนานะครับ ฝากไว้นะครับแนวทางแบ่งปันนะครับพาพี่น้องมา ติดตามนะครับ จะพาไปเบิ่งหม่องที่เพิ่น อ่ารูปไว้นะครับว่างันว่า ถามเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นว่าตัวใด เพิ่นก็บอกมาแล้วนะครับ สำหรับแนวทางแบ่งปันพี่น้องนี่ครับ ก็มีเพิ่นก็ได้สร้างนะครับ นี่วัดของวัดท่าช้างนะครับ เอ่ออำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องอยากไปอยากมากกะ ไปหามาแวเพิ่นนะครับอ่าวัดกว้างขวางนะครับต้นไม้ร่มรื่นนะครับ อ่า อาจารย์พระครู่เพิ่นก็ได้ สร้างไว้นะครับ อยู่ผู้เดียวนะครับเด้อ อยากไปหามาแวครับผู้อยาก ดูดวง ดวงบ่ดียังกับพี่น้องเข้ามา อ่ามาหามาแวนะครับ มาเบิง อ่าเป็นจริงบ่ว่าที่ลุงไทยถ้ำลงมาให้พี่น้องได้เบิงอยู่นี่นะครับ สำหรับช่องเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับโปรดใส่วิจารณญาณนะครับเด้อ อ่าฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเข้ามาเบิ่งกันหลายๆนะครับแนวทางแบ่งปันมื้อนี้นะครับ ทางยูทูบเบอร์นะครับเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับช่องลุงของเก่าสามชัยนี่ ฝาก เอฟ ซี ไว้ที่แนวทางแบ่งปันพี่น้อง อ่า ที่เพิ่นได้เมื่อวานนี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเลยเด้พี่น้องสามตัวเต็มๆว่าสั้น อ่า ที่อ่าสร้างนายสร้างเป็นผู้มารูปได้เมื่อวานนะครับอยู่หม่องนี้ว่าซั่นบัดนี้ ตัวเลขเมื่อวานที่เป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเปลี่ยนเหลือสองตัวเป็นเจ็ดสามว่าซั่น อ่าเบิ่งเอาเด้อครับ พี่น้องว่าอยู่ เพิ่นสี่เบิ่งว่าอยู่หม่องไหนว่าเป็นเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ อ่าพี่น้องคงจะเห็นนะครับ อันนั้นครับเลี้ยงโตนะครับ ที่ออกเมื่อวานพี่น้องเห็นบ่ ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งที่นี่กลายมาเป็นสามเจ็ด แต่ลุงเห็นนะเป็นเดี๋ยวจะซี่เบิ่งเด้อพี่น้อง อ่าซี่หมองที่เมื่อวานนี่นะครับเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่ง แปลกแต่จริงหรือไม่จังใดพี่น้องเขามาตามกันเบิ่งเด้อครับเด้องวด วันที่สิบหกหน้าเด้อครับเด้อ อ่าเอาพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับอ่า นี่ครับนี่ เบิ่งครับสำหรับแนวทางแบ่งปันมื้อนี้นะครับ พี่น้อง อ่าเบิ่งเอาครับ เห็นแล้วเด้อครับ พี่น้องเอาเบิ่งเอา อ่าแคปหน้าจอเอาเด้อครับ เด้อ เอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ เด้อเพิ่นที่บอกไว้นะครับ มันอยู่ที่ดวงนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ดูกันดีๆนะครับ อ่า ถ้าท่านให้ก็เจ้าแม่เพิ่นให้ก็ คงจะ เป็นบุญนะครับ ครับ อ่าเห็นเป็นตัวใดครับ อ่าสี่ ให้เบิ่งแน่โอ้ยนี่ครับ นี่ครับจากช่วงนี้มานี่ครับ จะมีตัวเลขห้าตัวแล้วครับ เด้อ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับสำหรับ ไล่นี่คลิปนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนผู้เข้ามาติดตามนะครับ ที่ช่องเรื่องเล่าลุงของเก่าเด้อพี่น้อง อ่าฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ที่ช่องเรื่องเล่าลุงของเก่ามีสองช่องนะครับ พี่น้อง อ่าผู้ที่ อ่าอยากเบิ่งว่าหวยหยังแน่หวยลาวฮานอยนะครับ ทักแชท add ไลน์นะครับ ที่ลุงของเก่าสามชัยนะครับ พี่น้องผู้ก็มาติดตามเด้อ เบอร์ทักแชทกับเบอร์เก่าเบอร์เดิมพี่น้องเบอร์หมานนั่นละ นะครับ ลุงเห็นตัวนี้ก็แปลกแต่จริงหรือไม่นะครับสองตัวที่สี่เบิ้งนะครับนั่น พี่น้องเห็นบ่นี่ เอาเป็นตัวเดียวครับผมบ่ครับสองสี่เต็มเต็มเด้อพี่น้อง อ่า แต่ว่าทางหลังบ่มีแต่ว่าทางหน้าน่าจะเป็นหกสองสี่นะครับเบิ่งเอาครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ แต่ละคลิปละไลเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงของเก่านะครับ กดติดตาม ช่องเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับเด้อ แล้วก็ลุงของเก่าสามชัยนะครับ ฝากไว้แนวทางแบ่งปันสำหรับมื้อนี้พี่น้อง ผู้เข้ามานะครับ เป็นแนวทางไว้วันที่สิบหกนะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็น ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อ่าที่เป็นว่าสามเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับเห็นบ่ อ่ะแคปหน้าจอนะครับ โอ้ยแม่นดีๆพี่น้องเบิ่งเอางามคักครับ ตัวทั้งหน้าคือสี่นะครับสี่สามเจ็ดนะครับ ถ้าบ่นั่นก็ อยู่ทั้งหลังอีกตัวหนึ่ง อ้าวว่าตัวใดก็ขึ้นมาพี่น้องเบิ่งเอา เอา ไม่ว่าเถอะเว้ย ว่าเป็นเจ็ดเจ็ดสามจังไหนบุ เห็นว่าสามตัวนะครับพี่น้อง อยู่นี่ก็ได้ แต่ผู้เพิ่นเคยได้เมื่อวานเพิ่นมา อ่าขอพรเจ้าแม่เพิ่นเนาะเจ้าแม่ตะเคียน ทองนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านแนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ลุงของเก่า ฝากไว้นะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พี่น้องผู้ก็มา แนวทางแบ่งปันวันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี เพียงเท่านี้นะครับ ลุงของเก่าก็ ให้พี่น้องได้ ดูได้ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตามกันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ